Think Update วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่บนถนนสุขุมวิทครับโซนใกล้ๆกับ BTS ปุณณวิถี เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะพามาดูคอนโด high rise ที่สามารถเดินมาใช้งานรถไฟฟ้าได้ ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง สาม ล้านบาทครับ กับโครงการ Skyrise Avenue Sukhumvit 64 จาก Risland ประเทศไทย โครงการนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบสี่ทับสอง ตรงนี้นี่เองครับ มีระยะเดินประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร สามารถเดินได้นะครับ หรือว่าใครที่ไม่อยากเดินก็มีพี่วินมอเตอร์ไซค์ให้เรียกด้วยประมาณ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง สำหรับทำเลของโครงการนี้นะครับ ในปัจจุบันเราจะเห็นถึงความคึกคักพอสมควรเลย สังเกตได้จากห้างสรรพสินค้าอเวนิว ตลาดหรือว่าอาคารสำนักงานที่กระจายตัวอยู่ในโซนนี้นะครับ อย่างตรงข้ามปากซอยทางเข้าโครงการตรงนี้เนี่ยก็จะมี True Digital Park นะครับที่เขาเป็นอาคาร Mixed Use ภายในจะมีทั้งอาคารสำนักงาน แล้วก็ร้านค้าร้านอาหารที่เราไปอิงได้ด้วยครับสำหรับโปรเจกต์ใหญ่นะครับในอนาคตก็จะมี Bangkok Mall ที่อยู่ไม่ไกลทำเลนี้เช่นกันครับทำให้ทำเลนี้เนี่ยเป็นที่น่าสนใจของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยครับ ส่วนตัวผมมองว่าสำหรับใครนะครับที่อยากได้คอนโด high rise ที่เดินไปใช้งานรถไฟฟ้าได้นะครับ ราคาเริ่มต้น สองจุดแปด ล้านบาทของโครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจเลยครับ ส่วนรายละเอียดของโครงการนี้จะเป็นยังไงบ้างตามผมค่อยอัปเดตกันเลยครับ ปัจจุบันโครงการนี้นะครับเขาเป็นคอนโด high rise ทั้งหมด สี่ อาคารที่จะมีจำนวนยูนิตทั้งหมด
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ยูนิต
อาคารเขาจะสูงตั้งแต่ สี่สิบหก ถึง สี่สิบเก้า ชั้นนะครับ ทำให้ในแต่ละชั้นจะมียูนิตสูงสุดเพียงแค่ สิบเอ็ด ยูนิตเท่านั้นครับ และที่ด้านหน้าปากซอยสุขุมวิท หกสิบสี่ทับสอง ที่เราเดินเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ
จะมีอาคารสำนักงานสูง หก ชั้น ที่มีร้านค้ารวมอยู่ด้วย
แล้วก็ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่ทุกคน ตรงนี้เนี่ยนอกจากอาคารพักอาศัย สี่ อาคารนี้แล้วนะครับ ก็จะมีอาคาร Facility อีก สาม อาคารตรงนี้ทุกคน มาดูกัน สาม อาคารนี้เนี่ยเขาจะแยกออกเป็นฟังก์ชันต่างๆ อย่างอาคารแรกนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เลย ก็จะเป็นอาคารที่มีลักษณะเหมือนเป็นอาคารต้อนรับครับ ภายในจะเป็นฟังก์ชัน co-working space นะครับ เราสามารถเอางานมานั่งทำก็ได้ หรือว่าจะเป็นจุดนัดพบเจอเพื่อนเจอแขกก็ได้ครับ ถัดมานะครับจะเป็นอาคารที่มีความ active มากยิ่งขึ้น ภายในจะมีฟังก์ชันเป็นยิมนั่นเอง สามารถออกกำลังกายได้ มีเครื่องออกกำลังกายมาให้เพียบเลยครับทุกคน และด้านในนะครับจะเป็นอาคารสุดท้ายที่ได้ความเป็นส่วนตัวสูงที่สุดนะครับ อาคารนี้จะมีสระว่ายน้ำที่เป็น Olympic size ขนาด ห้าสิบ เมตรมาด้วย แล้วก็จะมีห้อง steam ที่แยกชายหญิงมาให้นะครับ ส่วนภายในอาคารเนี่ยจะเป็นส่วนของ co-kitchen เราสามารถมาทำอาหารหรือว่าจัดปาร์ตี้บริเวณนี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังของอาคารนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่ของสนามบาสเกตบอลให้ออกกำลังกายกลางแจ้งได้ด้วยทุกคน พื้นที่ส่วนกลางเหล่านี้นะครับเขาจะรายล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียวทั้งหมดถึง เก้า ไร่เลยทุกคน แล้วก็พื้นที่จอดรถของโครงการนี้เนี่ยเขาจะจอดใต้ดินนะครับสองชั้น รวมทั้งสิ้น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ ข้อดีของการจอดใต้ดินก็คือรถของเราไม่ต้องจอดตากแดดตากฝนนะครับ ส่วนใครที่ชอบใช้งานรถไฟฟ้าเนี่ยเขาก็มี shuttle service ไปส่งที่ BTS ปุณณวิถีให้ด้วยครับ สำหรับยูนิตพักอาศัยของโครงการนี้นะครับเขาจะมีทั้งหมด สี่ type หลักๆครับ เริ่มต้นที่ห้องที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น สองจุดแปด ล้านบาทครับ จุดเด่นของโครงการ High Rise นะครับ อย่างหนึ่งเลยก็คือพื้นที่ภายในห้องเนี่ยเราสามารถยกฝ้าได้สูงครับ อย่างโครงการนี้เนี่ยเขายกระยะจากพื้นถึงฝ้าอยู่ที่ สองจุดหกห้า เมตร ข้อดีคือทำให้ภายในห้องเนี่ยจะรู้สึกโปร่งและก็โล่งมากขึ้น ส่วนช่องแสงเนี่ยก็สามารถทำได้ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ รับแสงจากภายนอกได้เยอะครับ ฟังก์ชันการใช้งานของห้องนี้นะครับ เข้ามาจะเจอกับส่วนของห้องนั่งเล่นก่อนเลย ห้องนั่งเล่นของห้องนี้นะครับ เขาจะมีลักษณะเป็นแนวลึก ทำให้เราสามารถวางตู้รองเท้าที่ด้านหน้าได้ หรือใครที่อยากบิ้วเป็นโซฟายาวตลอดแนวตรงนี้เนี่ยก็ทำได้ด้วย ส่วนใครที่อยากเก็บของนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้เยอะเลย ด้านในตรงนี้นะครับ เขาจะแยกพื้นที่ด้วยประตูกระจกใสบานเลื่อนนะครับ ที่สูงถึงฝ้าเลย ตรงนี้ข้อดีก็คือจะทำให้เรารับแสงจากภายนอกเข้ามาสู่ห้องนั่งเล่นตรงนี้ได้เยอะขึ้นครับ ส่วนภายในห้องนอนเนี่ยทุกคนขนาดพื้นที่เนี่ยก็เรียกว่าไม่อึดอัดเลยนะครับ เข้ามาจะเจอกับตู้เสื้อผ้าก่อน ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าที่เขา built-in มาให้นะครับ แต่ว่าหน้าตาจริงเนี่ยจะเป็นสีเทา แล้วก็เหลือพื้นที่ด้านหน้าให้เราเปิดหน้าบานใช้งานได้สะดวกด้วย ส่วนพื้นที่วางเตียงตรงนี้เนี่ยจะเหมาะกับการวางเตียงประมาณ ห้า ฟุตนะครับ ทำให้เราสามารถวางโต๊ะข้างเตียงได้ เวลาจะนอนก็วางโทรศัพท์วางนู่นนี่นั่นได้ครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะได้กระจกที่สูงจากพื้นถึงฝ้าเหมือนกันครับ ทำให้รับแสงเข้าสู่ภายในห้องได้เยอะเลย อีกส่วนหนึ่งของห้องนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำที่นี่เนี่ยเขาให้มาดูดีทีเดียวทุกคน วัสดุภายในเราก็จะได้ตามนี้เลยครับ จะได้เป็นกระจกเงาบานใหญ่นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ไฟที่ซ่อนอยู่ ส่วนอาบน้ำเนี่ยเขาก็จะให้มาทั้ง hand shower แล้วก็ rain shower เลยครับ ส่วนด้านในตรงนี้นะครับจะเป็นห้องครัวปิดนะครับที่อยู่ติดระเบียงสำหรับใครที่ชอบทำอาหารเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นและควันจะไปรบกวนส่วนอื่นภายในห้องเลยครับ ส่วนที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็หน้าบานต่างๆที่เขาบิ้วมาให้ถึงฝ้าเลย แต่ของจริงจะได้เป็นสีเทานะครับ พื้นเขาจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องให้ด้วยสำหรับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะมีระเบียง เราจะเห็นว่าเขาจะไม่ได้วางเครื่องซักผ้าไว้ให้นะครับ เพราะว่าจะมาวางไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วทำให้เราสามารถใช้พื้นที่ระเบียงได้เต็มที่ครับ ถัดมาที่ หนึ่ง ห้องนอนไซส์ สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับ จุดเด่นของห้องนี้ผมชอบพื้นที่ living room ครับ ที่เขามีขนาดใหญ่ทีเดียว แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยจะเป็นแบบ double access ด้วย สามารถใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น ส่วนถ้าเป็น สอง ห้องนอนนะครับ จะเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า ตารางเมตร ห้องนี้จะมีตำแหน่งอยู่มุมอาคาร พื้นที่ living room เขาก็น่าสนใจทีเดียวครับ จะได้แนวกระจกยาวนะครับ ทำให้ห้องดูโล่งยิ่งขึ้น และห้องนอนทั้งสองของห้องนี้เนี่ยเขาก็วางเตียง ห้า ฟุตได้ทั้งคู่เลย และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ห้อง สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำขนาด ห้าสิบห้า ตารางเมตรนะครับ จุดเด่นของห้องนี้นะครับ นอกจากโถงที่กว้างแล้วเนี่ยผมมองว่าเป็นห้องนอนหลักทุกคน เพราะว่าห้องนอนหลักของห้องนี้เนี่ยเขาจะได้ห้องน้ำในตัวมาด้วย ซึ่งห้องน้ำที่ให้มาเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะ จะได้อ่างอาบน้ำที่อยู่ติดกับหน้าต่างมาให้ด้วย เราสามารถนอนแช่น้ำดูวิวภายนอกได้เต็มที่เลยครับ ส่วนของห้องนอนนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นห้องนอนที่มีตำแหน่งอยู่มุมอาคารทำให้เราจะได้กระจกโค้งนะครับ บานยาวแบบนี้เลย สามารถนอนรับวิวภายนอกได้อย่างเต็มที่เลยครับ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ Skyrise Avenue Sukhumvit 64 นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมที่ sales gallery ได้เลย ที่นี่เขาจะมีห้องตัวอย่างให้ดูครบทั้ง สี่ type เลยครับ แล้วกลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการอสังหากันใหม่กับ Think's Update สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ